พุทธศักราช 2540 ประชาชนได้ผลักดัน เรียกร้อง และมุ่งหวังให้มีกลไกอิสระที่ทำหน้าที่ส่งเสริม คุ้มครอง และพิทักษ์เสรีภาพของประชาชน ให้มีผลปรากฏเป็นจริง ตามที่ได้มีการบัญญัติรับรองสิทธิเสรีภาพอย่างกว้างขวางไว้ในรัฐธรรมนูญ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เป็นองค์กรอิสระที่ได้จัดตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 มาตรา 199 และมาตรา 200 และต่อมาได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 อย่างเป็นทางการ พระราชบัญญัติคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 มาตรา 8 1. ให้มีคณะกรรมการสรรหา กรรมการประกอบด้วย ประธานศาลฎีกา ประธานศาลปกครองสูงสุด อัยการสูงสุด นายกสภาทนายความ อธิการบดี หรือผู้แทนสถาบันอุดมศึกษาที่เป็นนิติบุคคลแห่งละ1คน ซึ่งเลือกกันเองให้เหลือ 5 คน ผู้แทนองค์การเอกชนด้านสิทธิมนุษยชน ตามมาตรา 24 แห่งละ1คน ซึ่งเลือกกันเองให้เหลือ 10 คน ผู้แทนพรรคการเมืองทุกพรรคที่มีสมาชิกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคละ1คน ซึ่งเลือกกันเองให้เหลือ 5 คน ผู้แทนสื่อมวลชนในกิจการหนังสือพิมพ์ วิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ ซึ่งเลือกกันเองกิจการละ1คน รวมเป็น 3 คน และเลขาธิการคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเป็นเลขานุการ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชุดแรกจำนวน 11 ท่าน ผ่านการสรรหาจากคณะกรรมการสรรหาที่มาจาก 5 ฝ่ายจำนวน 27 ท่าน คือ ฝ่ายตุลาการ อัยการและสภาทนายความ ฝ่ายองค์การพัฒนาเอกชนด้านสิทธิมนุษยชน ฝ่ายสื่อสารมวลชน ฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายผู้แทนอธิการบดีและสถาบันอุดมศึกษา ซึ่งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชุดแรก มีสัดส่วนสมดุลในหลายองค์ประกอบ โดยเฉพาะความเสมอภาคหญิงชาย ซึ่งมีชาย 6 คน หญิง 5 คน มีวุฒิการศึกษาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จนถึงปริญญาเอก และมีพื้นฐานประสบการณ์หลากหลาย ทั้งภาคราชการ นักวิชาการ องค์กรพัฒนาเอกชน และองค์กรภาคประชาชน รวมทั้งมีอายุระหว่าง 40 ปี จนถึง 81 ปี ต่อมาได้มีการประกาศพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ตามคำแนะนำของวุฒิสภา เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2544 ดังนี้ 1. นายเสน่ห์จามริก ประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ 2. นายจรัญ ดิษฐาอภิชัย กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ คุณหญิงจันทนีสันตบุตร กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นางสาวนายนาสุภาพึ่ง กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นายประดิษฐ์เจริญไทยทวี กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นายวสันต์พานิช กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นายสุทินนพเกต กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นางสุนีชัยรส กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นายสุรศรีโกศลนาวิน กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ คุณหญิงอัมพรมีสุข กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นางสาวอาภรณ์วงศ์สัง กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชุดที่ 2 ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชุดแรก ซึ่งจะครบวาระการดำรงตำแหน่งในวันที่ 12 กรกฎาคม 2550 และอยู่ระหว่างการเตรียมการสรรหาและเลือกกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชุดที่ 2 ได้ปรากฏเหตุการณ์สำคัญที่มีผลกระทบต่อการสรรหาและเลือกกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชุดที่ 2 และมีผลให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชุดแรกต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนถึงวันที่ 24 มิถุนายน 2552 การประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2549 เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 ได้เกิดเหตุการณ์พลเอกสนธิบุญยรัตกริน ยึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรี โดยทำหน้าที่หัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช 2549 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2549 กำหนดให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติทำหน้าที่สภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา และรัฐสภา จึงมีประเด็นปัญหา 2 ประเด็นดังนี้ ประเด็นที่ 1 ในช่วงเวลาดังกล่าว สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ อยู่ระหว่างกระบวนการสรรหา และเลือกกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชุดที่ 2 ซึ่งจะหมดวาระในวันที่ 12 กรกฎาคม 2550 การที่ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร หลังการยึดอำนาจการปกครองทำให้ไม่ครบองค์ประกอบของคณะกรรมการสรรหา และเลือกกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ตามมาตรา 8 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 ที่กำหนดว่า กรรมการสรรหาจากพรรคการเมืองต้องมาจากผู้แทนพรรคการเมืองทุกพรรคที่มีสมาชิกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคละ1คน ซึ่งเลือกกันเองให้เหลือ 5 คน ประเด็นที่ 2 กรณีคุณหญิงจันทนีสันตบุตร ขอลาออกจากการดำรงตำแหน่งกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2549 ทำให้จำนวนกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเหลืออยู่ 10 คน จึงมีประเด็นว่าต้องมีการสรรหาทดแทนหรือไม่ การหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้มีหนังสือหารือประเด็นดังกล่าวข้างต้นไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือ เลขาธิการวุฒิสภา เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา รวมทั้งมีหนังสือกราบเรียนนายกรัฐมนตรี ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ประธานกรรมการการเลือกตั้ง รวมทั้งเข้าพบประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ นายมีชัยฤชุพันธ์ เพื่อปรึกษาหารือ การประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 ประกาศใช้เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2550 ได้กำหนดให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ มีสถานะเป็นองค์กรอื่น ตามรัฐธรรมนูญ ตามมาตรา 256 และมาตรา 257 และเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญในส่วนที่เกี่ยวกับสถานะและอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ที่แตกต่างไปจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 หลายประการ สรุปได้ดังนี้ 1. ลดจำนวนกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจาก 11 คน เหลือ 7 คน ตามมาตรา 256 2. เพิ่มอำนาจหน้าที่ในการเสนอเรื่อง พร้อมด้วยความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครอง และฟ้องคดีต่อศาลยุติธรรมแทนผู้เสียหาย กรณีที่ได้รับการร้องขอ และเห็นว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นส่วนรวม ตามมาตรา 257 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 และวงเล็บ 4 3. องค์ประกอบของคณะกรรมการสรรหากรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ให้เป็นไปตามมาตรา 256 ประกอบมาตรา 243 โดยให้มีคณะกรรมการสรรหาจำนวน 7 คน ประกอบด้วย ประธานศาลฎีกา ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลปกครองสูงสุด ประธานสภาผู้แทนราษฎร ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร บุคคลซึ่งที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาคัดเลือกจำนวน1คน และบุคคลซึ่งที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดคัดเลือกจำนวน1คน 4. พ้นจากตำแหน่งเมื่อมีอายุครบ 70 ปีบริบูรณ์ ตามมาตรา 256 ประกอบมาตรา 209 เหตุการณ์สำคัญระหว่างการสรรหากรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชุดที่ 2 ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มีเหตุการณ์สำคัญดังนี้ การพ้นจากตำแหน่งกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ของนายจรัญ ดิษฐาอภิชัย สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ในการประชุมครั้งที่ 53/2550 เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2550 มีมติถอดถอนนายจรัญ ดิษฐาอภิชัย ออกจากตำแหน่งกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เป็นผลให้นายจรัญ ดิษฐาอภิชัย พ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2550 การฟ้องคดีต่อศาลปกครองและร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน มีผู้ฟ้องคดีต่อศาลปกครองและร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน กรณีความล่าช้าของการสรรหาและเลือกกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ซึ่งศาลปกครองกลางได้มีคำสั่งไม่รับฟ้องคดีไว้พิจารณา และให้จำหน่ายคดีออกจากสารบบความ และผู้ตรวจการแผ่นดินยุติเรื่องร้องเรียน นายวสันต์พานิช กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติพ้นตำแหน่ง นายวสันต์พานิช ได้ขอลาออกจากการทำหน้าที่กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2551 เป็นผลให้ในขณะนั้นมีกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่ปฏิบัติหน้าที่เหลืออยู่เพียง 9 คน การสรรหาและการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชุดที่ 2 สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ได้จัดให้มีกระบวนการสรรหากรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติชุดที่ 2 โดยองค์ประกอบของคณะกรรมการสรรหากรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มาตรา 243 ซึ่งกำหนดว่าให้มีคณะกรรมการสรรหาจำนวน 7 คน ประกอบด้วย ประธานศาลฎีกา ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลปกครองสูงสุด ประธานสภาผู้แทนราษฎร ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร บุคคลซึ่งที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาคัดเลือกจำนวน 1 คน และบุคคลซึ่งที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดคัดเลือกจำนวน 1 คน โดยในการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 14 สมัยสามัญทั่วไป เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2552 ได้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ตามมาตรา 256 ประกอบมาตรา 206 วงเล็บ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 จำนวน 7 คน ซึ่งได้มีประกาศพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งประธานกรรมการ และกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ตามคำแนะนำของวุฒิสภา เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2552 ดังนี้ 1. นางอมรา พงษาพิษ ประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นายแท้จริงสิริพานิช กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นายนิรันดร์พิทักษ์วัชระ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นายปริญญาสิริสารการ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นายไพบูลย์วราหะไพฑูรย์ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ พลตำรวจเอกวันชัยศรีนวลนัท กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นางวิสาเบญจมโน กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ